คือมันออกสุดมันออกสุดโคนสุดปลายเนี่ยเนี่ยมันสุดออืถ้าถ้ามันน่ามันจะออกมางี้ไม่สุดเนี่ยไม่สุดอย่างนี้ไม่สุดเนาะอย่างนี้ไม่สุดอย่างนี้มันสุดเขาเต็มรวงเนี่ยออค่ะย่างนี้เขาเต็มเนี่ยอย่างนี้เขาเต็มเนี่ยโอ้โหได้สวยขนาดนี้สวยค่ะคือน้ำไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลยคือนอกจากปุ๋ยกับควิกใช่ไหมคะเจาจปุ๋ยอย่างเดียวอ๋อแล้วน้าใช้ควิกอีกตัวเนี้ยเนาะใช้ควิกตัวเนี้ย น yeah, เนี่ยเอาดูกันง่ายๆเนี่ยอินเนี้ยอินเนี fan, ้ยเข้าวด้านเนี่ยค่อินเนี้ยข้าเข้าดีดค่ะออืเนี่ยตัวเนี้ยเข้าดีดอ๋อค่ะเนี่ยไม่เห็นร่วงล่นเลยเนี่ยตัวเนี้ยเข้าดีดอือไม่เขาจะสั้นกย่างเขาหน่อยค่ะโอ้สวยมากเลยอ่ะนะเห็นตั้งทำมานะมีคราวเนี้ยที่ว่าสวยสุดๆเลยนะของแปลงเนี้ยเนาะจนกระทอดยแล้วอืมจ้ะไม่น่าเชื่อแค่ขวดเดียวเนี่ยนะนะ ยอดข้าวเนี่ยนาะอ้ทำไมมันสวยขนาดนี้อะน้ำ้ากับมีอะไรก็มีไอ้แป้งนี้เหละคะที่ว่ากระทบน้ำอ่ะไ่งแป้งนี้เนี่ยที่น้ำไม่มีนะมีใช้งเจาแดเดียวนะไหนครับอ๋อจ้าโอ้อนปะยองวิทยพันแปดตันแปดคือมันนะ คือทั้งสามแปลงนี <OR> yeah. ่เลยเนาะโอ้สวยมากอย่าบอกว่าแปลงน้นด้วยนะคะโอ้นตกมาโน่นเหรอโอ้ยสุดยอดสวยว่าใครไม่เชื่อมาดูบอกแน่นะกรอกแม่งก็อยากซื้อแล้วนั้นแต่มาดู ดีค่ะนาเชียนค่ะวันนี้วันที่9้าเดือน9เนาะ <ผม S 1> จ้าวันนี้เราก็มาดูนะเชียนเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะข,ข้าวที่ใช้ควิกขวดนี้ใช่ไหมคะอ,อ๋อสุดยอดเลยเนาะอย่างนี้อ,อืสุดยอดเลยจ้านาเชียนประทับใจไหมประทับใจเห็นข้าวเราประทับใจไหมคะประทับใจับอืมสุดจ้าทไม่เคยเจออย่างนี้ที่นี่เท่าไหร่คะสิบสิบไร่ค่ะคิดในใจก่อนจะเกี่ยวเนี่ยประมาณประมาณ เดี๋ยวเรามาดูกันเอาสมอไว้ก่อนเนะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะมันจะได้เท่าไหร่ใช้ตัวนี้ครับใช้ดีมากข้าวมันก็จะทิ้งอยู่แล้วข้าวมันเหี่ยวไม่จะทำยังไงน้ําข้าวไม่มีแรงผมได้ใช้ตัวนี้ฉีดมาครั้งแรกข้าวก็เริ่มต้นแข็งเกี่ยวขึ้นก็ยังอุ่นใจได้หน่อยพออยู่ต่อไม้อีกหน่อยก็ฉีดไปฉีเขาก็โตขึ้นมาได้สวยงามมาก แต่ใครไม่เชื่อก็ทดลองแล้วบอกไปก็เหมือนว่าโฆษณาของบริษัทยาเขาทดลองดูได้เองเลยใครไม่เชื่อทดลองได้เพราะมันถูกไม่ไม่แพงถ้าของแพงก็ยังก็ไม่แนะนําให้ทดลองได้แล้วยางงี้ควิ๊กสุดยอดไหมคะควิกสุดยอดยครับโอเคขอย,ยกนิโปงให้สุดยอด,ด,ยอดให้ให้ควิกหน่อยคะ่ะค่ะขอบคุณคะ่ะวิธีการไหลของข้าวเนาะรถเกี่ยวไฟสุดอยอด